เฮงเฮงรวยรวยอดีตพระเอกช่อง7หายหน้าหายตาไปนานล่าสุดผันตัวทำธุรกิจโรงแรมแม้จะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาผ่านงานแสดงแล้วแต่หนุ่มคนนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนสำหรับอดีตพระเอกหนุ่มสเตฟานกรรมการบริหารใหญ่บริษัท Room Quest Hotel จำกัดเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนั่นเองสำหรับสเตฟานหลังจากเรียนจบได้3ปีก็ได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งไป cast โฆษณากาแฟแต่ไม่ผ่านหลังจากนั้นก็ได้รับการติดต่ออีกหนโดยได้เล่นโฆษณาพอนส์คู่กับซาร่ามาลากุลเลนส์จากนั้นก็ถ่ายโฆษณามาโดยตลอดต่อมาเขาได้รับการชักชวนให้ไปถ่ายแบบชุดว่ายน้ำแต่ไม่ได้ไปถ่ายและได้รับการชดเชยโดยให้ไปเดินแบบต่อมาได้รู้จักกับจิตรลดาดิษยนันท์ค่ายกันตนาจึงได้เล่นละครเรื่องทาลิขิตมงแดงดอกเบี้ยเคลียรักหลงเงาจันทร์และแรงฤทธิ์พิศวาสต่อมาเขาได้ยุติงานละครเมื่อปี 2557 และได้ออกไปใช้ชีวิตแบบคนทั่วๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ